ค่ะสวัสดี PSC ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่แหววพามาเบิ่งบรรยากาศ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเนาะค่ะ แหล่งท่องเที่ยวของ บ้านผือเนาะค่ะ เขาจะมีกระทงใบใหญ่ ๆ ค่ะพาพี่ๆมาเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ มาซื้อของแม่แหววก็เลยมา พาพี่มาเบิ่งเขายังมีให้เราได้เบิ่ง เป็นบรรยากาศ น่าท่องเที่ยวยามกลางคืนนี่สวยงามเลยค่ะ มีกระทงใบใหญ่ ๆ ด้วย ค่ะ มีรูปพระราชินีทรงพระเจริญด้วยเนาะค่ะ วิวสวยๆค่ะ PSC ทุกท่านค่ะ แม่แหววพามาเบิ่งบรรยากาศ เป็นอ่าง เป็นหนองเลยค่ะหนองใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศน่าเที่ยวค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆไว้ให้พี่ดูเนาะค่ะ วิวสวยๆก็จะเป็นหนทางข้ามสะพานเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่แหววสิพาย่างจักหน่อยเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ค่ะ น่าเที่ยวเด้อค่ะพี่ยามแลงมานี่อุ้ยสวยงามค่ะ ยามแลงมาสวยงามเนาะ ค่ะ แต่ตอนนี้มาสายหน่อยจักหน่อย ค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะค่ะ มื้อนี้แม่แหววพามาเบิ่ง แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ของบ้านผือเนาะค่ะ ยามแลงๆก็จะมี เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะค่ะ มา ขี่รถเล่นกันตรงนี้เนาะค่ะ สวยค่ะ ดูบรรยากาศไปด้วยกันเด้อพี่ ค่ะ สวยๆงามๆค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเรือ ลอยกระทงเนาะค่ะ เขาคงจะ ลอยกระทงกันแต่ว่า วันลอยกระทงแม่แหววบ่ได้มาเนาะค่ะ คนเยอะค่ะ คนเยอะ คนหลายค่ะ ดูบรรยากาศนำกันเด้อพี่ แหล่งท่องเที่ยว บ้านผือค่ะ อ่างบ้านผือ บรรยากาศงามๆ คาแต่แม่แหววทอผ้าต่ำหูกอยู่เนาะค่ะ เลยบ่มีเวลาได้มาเก็บภาพงามๆไปให้พี่เบิ่งค่ะ ทีนี้แม่แหววเลยถือโอกาสเลยมาจักหน่อยค่ะ เลยมาเก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้ให้พี่ดูเนาะค่ะ เบิ่งไปนำกันค่ะ น้ำมองสุดลูกหูลูกตาค่ะ ใครแวะมารัตนบุรีก็แวะมาเที่ยวตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านผือค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านผือ แม่แหววก็อยากเก็บบรรยากาศงามๆให้พี่เบิ่งเนาะค่ะ อยู่แต่ในเรือน ทอแต่ผ้า ขายแต่ของค่ะ บ่ได้ไปหาบรรยากาศสวยๆมาให้พี่เนาะค่ะ วันนี้ก็เลยมาสักหน่อยค่ะ เลยมาจักหน่อยค่ะ เก็บบรรยากาศให้ดูเนาะค่ะ เก็บบรรยากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดค่ะ เป็นวัดค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหววด้วยนะคะ หนึ่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่พี่ๆมีน้ำใจให้ และก็แวะมาชมคลิปให้แม่แหววค่ะ ขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ บรรยากาศค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่เบิ่งค่ะ ถ้าจะมาตอนเย็นก็จะสวยกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้แม่แหววมาซื้อของ ถ้าบ่มาเวลานี้แม่แหววก็บ่มีโอกาสสิได้มาลงคลิปให้พี่เบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เมื่อก่อนก็จะเป็นงานแข่งเรือแหละ ตอนนี้ก็จะมีเรือสองลำลอยอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีกระทงใบใหญ่ด้วยเนาะค่ะ ก็จะอันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัดเนาะค่ะ เป็นลานวัดค่ะ วันงานน่ะ เที่ยวน่าจะสนุก แต่แม่แหววไม่กล้ามาค่ะ คนเยอะค่ะ คนเยอะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ พี่ๆทุกท่านค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจมีให้ แม่แหววกราบขอบคุณพี่ด้วยเด้อค่ะ น้ำใสสะอาดเด้อพี่ค่ะ น้ำใส วิวสวยๆ วิวสวยๆ เก็บบรรยากาศสวยๆไว้ให้พี่ดูเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะพี่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจที่มีให้แม่แหววหรือแม่บ่าวต้นเนาะค่ะ ขอบคุณด้วยเด้อค่ะ กระทงใบใหญ่ นี่ก็จะเป็นหน้าวัดเนาะค่ะ น่าเที่ยวด้วยค่ะพี่ๆค่ะ มาตอนเย็นน่ะจะมา บรรยากาศเป็นตาถ่ายรูปค่ะ บรรยากาศงามๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวัด กดไลค์กดแชร์ให้แม่แหววด้วยเด้อค่ะ พี่ๆทุกท่าน แม่แหววเก็บบรรยากาศสวยๆ งามๆไว้ให้พี่ดูเนาะค่ะ เราจะดูไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณด้วยเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าวัด ค่ะ ขอบคุณพี่ทุกท่านด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ